สำหรับคมRecapวันนี้นะฮะช่วงเทศกาลออกพรรษานะครับทั้งทีนั้นเราจะมาพูดถึงอีกหนึ่งช่วงเวลาสำคัญที่หลายคนนั้นจับตามองเพราะว่า 1 ปีนั้นมีครั้งเดียวครับผมกับเทศกาลบั้งไฟพญานาคนั่นเองครับที่จัดขึ้นณตอนนี้นั่นเอง ซึ่งหลายคนนะฮะอาจจะสงสัยครับว่าสำหรับบั้งไฟพญานาคนั้นเกิดขึ้นมาอย่างไรครับวันนี้คมRecapของเรานั้นขอพาไปไขความลับกันครับสำหรับปรากฏการณ์บั้งไฟพญานาคนั้นนะฮะหลายคนเนี่ยอาจจะรู้กันดีและก็อาจจะจับตามองกัน ซึ่งเรื่องนี้นั้นนะครับเกี่ยวอิงกับความเชื่อด้วยครับผมสำหรับบั้งไฟพญานาคนั้นนะครับจะลอยขึ้นเหนือน้ำนะฮะในช่วงของ 15 ค่ำเดือน 11 นั่นเองครับโดยจะมีลูกไฟนะครับขนาดเล็กนะฮะที่พวยพุ่งขึ้นมาจากลำน้ำโขงนั่นเองครับโดยเรานั้นนะฮะจะเห็นเหนือผิวน้ำต่างระดับประมาณ 10-30 เมตรครับและก็พวยพุ่งขึ้นประมาณ 50-150 เมตร เป็นเวลาประมาณ 5-10 วินาทีก่อนที่จะดับหายไปในอากาศนั่นเอง โดยลักษณะของลูกไฟหรือหลายคนเรียกว่าบั้งไฟพญานาคนั้นนะครับจะมีลูกขนาดเล็กนะฮะไม่มีสีไม่มีกลิ่น ไม่มีควันครับโดยจะมีขนาดนะฮะตั้งแต่ขนาดเท่าหัวแม่มือจนถึงขนาดเท่ากับฟองไข่ไก่ครับซึ่งแน่นอนครับว่าในส่วนของบั้งไฟพญานาคนั้นนะฮะจะเกิดปรากฏการณ์ตั้งแต่ในช่วงหลังพลบค่ำจนถึงประมาณ 23 นาฬิกาครับซึ่งปรากฏการณ์นี้นะครับถูกเชื่อมโยงกับความเชื่อทางพุทธศาสนานั่นก็คือ เมื่อครั้งที่พระพุทธเจ้านั้นได้ตรัสรู้ฮะพระองค์นั้นได้เสด็จเผยแพร่ศาสนาและก็พญานาคได้เกิดความเลื่อมใสครับจึงแปลงกายเป็นบุรุษเพศขอออกบวชเป็นสาวก และก็คืนหนึ่งเนี่ยนะฮะพญานาคนั้นได้เผลอหลับ จึงคืนร่างเดิมครับเป็นรูปร่างของนาคหรือว่าของงูนั่นเองครับเมื่อพระพุทธเจ้านั้นทราบเรื่องจึงขอให้ลาสิกขา เพราะว่าเป็นเดรัจฉานจะบวชเป็นภิกษุไม่ได้พญานาคองค์ดังกล่าวครับจึงขอยอมทำตามคำขอ แต่ก็ได้ขอพระพุทธเจ้าครับว่ากุลบุตรทั้งปวงที่จะบวชนั้นให้เรียกว่านาคเพื่อเป็นศักดิ์ศรีของพญานาคก่อนจะเข้าโบสถ์ครับจึงเรียกว่ากุลบุตรทั้งหลายที่จะบวชนั้น ว่าพ่อนาคเป็นต้นมานั่นเอง และเมื่อตอนที่พระพุทธเจ้านั้นเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ครับ โดยเชื่อว่าพญานาคที่อาศัยในวังบาดาลในใต้แม่น้ำโขงนั้น เป็นผู้ปล่อยลูกไฟเพื่อแสดงเป็นพุทธบูชานั่นเองครับ ชาวบ้านจึงเรียกว่าบั้งไฟพญานาคครับ ซึ่งปรากฏการณ์ครั้งนี้นั้นจะเกิดขึ้นในช่วงวันออกพรรษาขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 ของทุกปีนั่นเอง แต่ถ้าหากมองปรากฏการณ์ครั้งนี้ในทางวิทยาศาสตร์นั้นนะครับ ก็ได้เขียนบอกไว้ครับว่า ลูกไฟนั้นเกิดขึ้นจากก๊าซร้อนที่มีส่วนผสมของก๊าซมีเทน และก็ก๊าซไนโตรเจนครับที่เกิดจากการหมักตัวของซากพืชซากสัตว์ซากมูลต่างๆ และก็เป็นแบคทีเรีย และเมื่อโดนแรงกดดันจากน้ำและก็อากาศที่เหมาะสม ก็จะพวยพุ่งขึ้นมาเหนือน้ำนั่นเองครับ และเมื่อการกระทบกับออกซิเจนนั้น ก็จะเกิดการสันดาปกลายเป็นลูกไฟที่เรียกว่าบั้งไฟพญานาคนั่นเองฮะสำหรับเรื่องราวของบั้งไฟพญานาคนั้นนะฮะก็เป็นความเชื่อที่มีมานานครับ ซึ่งตอนนี้นั้นนะฮะก็ยังรอการพิสูจน์กันอยู่ว่า จริงๆแล้วเนี่ยลูกไฟที่พวยพุ่งขึ้นมานั้น เกิดจากสาเหตุอะไรกันแน่ครับ แน่นอนครับว่าทุกคนนั้นสามารถติดตามเข้าไปได้นะฮะบอกเลยครับว่าเรื่องนี้นั้นเรื่องไม่คมพี่ฝีไม่พูดฮะ
ขอบคุณทุกการรับชมนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะฮะเพจ Facebook คมชัดลึก รวมถึงทุกๆแพลตฟอร์มของทางคมชัดลึก ไม่ว่าจะเป็น YouTube TikTok Twitter และก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะฮะ เป็นกำลังใจกันครับ